เป็นยังไงน้องหนึ่งมองนี้
งามงาม
นะครับ
อืม สิงามคักแท้
ผมมีว่าน้องหนึ่ง
เอา ใช่นอกกระตายอยู่ใช่หรอ
อืม โอ้ย สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอน์วินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมนี่มาพอกันกับบาวิ่งกับน้องหนึ่งในเสาร์ที่ใดน้องหนึ่งมัน
ในเสาร์ของวันเสาร์นะจ๊ะที่สิบพฤศจิกายนโอ้ที่สิบเอ็ดนะจ้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้เราก็มาป่าน้องแปลกเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
มานำหาเบิ่งเฮ็ดเผิงเขาดงนะครับสิมีว่ามื้อนี้ก็มาซองตายนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ป่าน้องแปลกอยู่ในเขตบ้านน้องแปลกตำบลหนองคาอำเภอบุญทลีครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมไปไปลุ้นกันเบิ่งน้องหนึ่งเนาะ
จ้าว่าสิมีบ่น้อยเฮ็ดเพิ่งกระดงเนาะพี่น้องก็มาไต่หลายละจ้าไปจ้า
ไปครับไป ไปครับไปไงมีไงพ่อพี่น้องครับ
นะเฮ็ด
เริ่มต้นเข้ามาก็พอแล้วครับ ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
<laughs> เอาโบแมน
โอ้สามเหมือนกันนี่
กำลังตะมุตะมิหน่อยวินเนาะ
แม่น
พอดีแกงจ้ะ
ทางพุ่นนี่บ่ดอกหนึ่ง
งามแห้งไอ้วิน งามขนาดเลยจ้ะน่ะ อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ วันนี้พี่น้องไลฟ์เป็นพิเศษเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เราก็เล่มไปเรื่อยๆเนาะ
บ่แม่นอบุญบานแล้วครับมื้อนี้
แมนจ้ะ
ในป่าเห็ด ครับมาพอเจ้ามาแวดยังคาหัวเสียวอยู่ครับ
นี่ เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้ะ
มองได้เคยออกนี่ออกเบิดสมองเนาะทั้งล่างนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะออกหลายสำน้อยวินเนาะ
พ่อแม่พี่น้องถนัดทางใดก็เขาลุยได้เลยครับ
พี่ ขางกกหมอกกใหม่ไป อุ้ยตัวนี้เฟดคูเลยจ้ะ นี่อีกตัวนี้ลูกเพิ่นพ่อกับแม่เพิ่นเอาเลย อ๋อน้องนี่
หนึ่งยางหาไป
ตัวนี้แพ็คคู่จ้ะ อืม
นักเรียนเข้าแถว
รู้ตัวนี้ขาคืออ้วนจ้ะ
อีกหนึ่ง
อืม นี่เคียงกูจูจีเลยเนาะ อืมเป็นจุ่มดีอยู่ได้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
แต่ว่าขันพ่อได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็คนขา หายากแค่เลยอะ พี่ไอ้วินอีกดอกหนึ่งข้างหลังน้องๆ เสียงแดดก็แย่งถือตาพอดี
นี่อีกหนึ่ง
อืม นี่พี่น้องก็มาคือกัน
จวดจวดเดินตรงนี้เลย ลูกหลอด
ลูกหลอดจ้ะ
อีกน้องหนึ่งคน
นี่วิน
ใช่เลย
นี่เห็ด
เอ้า เนียมกาย
นี่ หุ่นอยู่ไหนหุ่นอีก นี่จ้า พี่ไอ้วินเห็นแต่ขา
ครับลักษณะการเกิดเพิ่น
โอ้ยสุดเหลื่อมผู้เก็บเลย
ลักษณะเด่นเพิ่นขาสีขาวนะยามถือไฟก็พ่อพี่น้องมันมาไต่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ขาขาวๆสะดุดตาไปเลยนั่นนี่
จ้า
แต่ว่าถ้าแนมมุมสูงนี่คันดอกดำนี่เห็นยากแฮงครับ
นี่ อุ้ย จะสวยๆพะนะ นอนเกิดบ่อยวินขึ้นไปจะ คุณโอ้ อื
อืม
ม
ยายายเป็นยายาย
ดอกงามๆก่อนไอ้วิน นะ อีก อุ้ยเป็นขวเป็นกำอยู่ได้นี่ อุ้ยพี่
อ๋อใหม่ๆเอาไปเลย
ใช่เลยวิน ใบใหม่บัง
บวบ
อืมเอาตัวนี้ก่อน ดีไหมพี่
ขากรอบแห้งหน่อยหนึ่ง
จ้าบางอันก็กรอบบางอันก็เนียนเนาะ คือกันกับเห็ดเผิงแดงข้ามนี่ได้วินน้องหนึ่งวะ
แม่น แพ็คคู
ตัวนี้
แม่นบ่หนึ่งหนึ่ง
เลี้ยงแถวเลยได้ไอ้วินตัวนี้ เลี้ยงตัวนี้เราไปเลยมัน โอ้ตัวนี้ แพ็กสามแพ็กสามอุ้ย
ลักษณะดินแถวนี้สิเป็นดินล้วนปนดินทรายเนาะน้องหนึ่ง
เนียนจ้ะพี่
ให้น้องหนึ่ง
ไอ้วินนี่
คนนี้ว่าเดี๋ยว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆนำ
อือหือ พูดยายเป็นแถวอยู่ปุ่น
ทางใดน้องหนึ่ง
พูนดิพูน
เรียงแถว ใส่อีกแล้วน้องหนึ่ง
นี่ดี
อีกหนึ่ง
อืม
เห็นออกก็ออกเบื้องกวางแห้งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปีนี้ครับ
ออกหมูใหญ่เนาะ
หลากหลา
อืมเอาทั้งหลังก่อนเอาทั้งไก่น้องหนึ่งก่อน อืมเขาเช้าอีกแล้ววินเขาเช้าอีกแล้ว ตัวนี้ เลือกเขาแถว เม็ดการ์ตูนจ้ะพี่น้อง
มองนี่เจ็ดดอกหนึ่ง
หลายดอกอยู่จ้ะ เป็นยุ่มอยู่
ดอกอ้อๆเลยเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
ตัวติดพันเลยติดพัน
<laughs> มาโปเป็นหนึ่งหนึ่ง
ขาลายจ้า
มันขาลายดอกแรกว่ามันนี่น้องหนึ่ง
จ้า
ขาลายแล้วก็
ผึ้งข้าวดงจ้า เป็นไงดิ
อันนี้เป็นหัวโผล่ขึ้นมาครับ
ดอกกระเจียวบ่ได้อีก เพิ่นน่ะโอ้ยขาเพิ่น เอ้า โอ้ย
เจ็ดดอกอยู่นี่น้องหนึ่ง
อยู่นี่อีกจุ่ม สองจุ่มเนาะก็อยู่ทางหลังเนาะ อืมตัวนี้คือขา
นี่จอขา
อืม โอ้ย ตัวนี้ใบตองหนาเนาะไอ้วินเนาะ อยู่ลึกเนี่ย
อันนี้มันหนึ่ง
จ้า
จุ่มหนึ่งบ่
จ้า
อืม
อืม
เป็นสันมันเป็นเฮ็ดคอนโดคือกัน
อุ้ย หลุดมือมือน
อ่ะอีกได้หนึ่งหนึ่ง
จ้า
ใส่ตาให้เบิ่งก่อนนะครับ
เป็นจุ่มเป็นงอน อืม
เทวนากระดาน
สองเลยตัวนี้ มองได้อ้วนก็อ้วนเพิดมายินขาเพิ่นเนาะ
แม่น ดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะกันออกหลายแนวนี้ครับ
เพิ่นน่ะ
ถ้าออกหน่อยเนี่ยสิแม่งจอหรือสังเกตเบิ่งก็ได้เนาะ
จ้า
อืม เมียนนี่นี่นั่นนะ เออพี่น้องไปแล้วครับ <laughs> กลุ่มหนึ่ง
เพิ่นไปเฮาก็หาตัวเนาะให้วินเนาะ อืม
ยังจะได้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสามพุ่นเด เก็บจ้าวันนี้ ขาอ้วนๆ
เมนูหลักนี่คือแกงนะเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ อืม ตัวนี้ใหญ่แล้วโอ้
โอ้ ยท้องขาวงามแฮง
ยพอดีเลย
ลายมือมันนี่
ขาวคือกัน
มุนอยู่นี่ละมันนี่ครับ <laughs> เห็นอยู่ว่าน้องหนึ่งเห็น
นี่เด้
บ่แม่นนี่
โอ้ย
นี่
เห็นแล้ว โอ้ย
ผ่านตาดีแฮง ยามเพิ่นบานยามเฒ่าเขามาไกลบ่ได้เด้ครับดงแถวนี้
ส่งกินรุนแรงหน่อยวินเนาะพี่น้องนึงเห็นตัวพี่
แม่นเป็นกินซุนๆ
นี่ อ่า
กระโดดข้ามไปออกทางพุ่นเมื่อวานนี้
จ้า
<laughs> จักดอกนี่
สี่จ้า
สี่ดอกบ่
จ้าอืม อืม
เป็นกอบเป็นกำอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เอาสู่โหมดนางสาวไทยไป
ขาเหงา
อีกหนึ่ง
เจ้านี่นางงามหน่อยวินเนาะ
โหมดนางสาวไทย อาจจะบังแน่นะครับ งามๆเลยสวยเดี๋ยวเริ่มตาสองงายบ่เนาะหนึ่งหนึ่งมื้อนี้
อ
อีกหืนึ่งหนึ่ง
ม
มองนี่หากใหม่หลายบ่ คือกอเน้นเลยอ๋อ
นี่ผึ้งเขาหน่อยดอกใหญ่จ้ะ
เกิดนำกันเลยครับ
แต่ว่าตัวนี้ผึ้งเขาใหญ่ได้นี่ดอกหน่อย
เขาดงนะครับ เขาดงมองนี้ถือเพื่อนเขาน้อยล้อมเลย นี่ในบ้านหนึ่งหนึ่ง
ก็ใหญ่จ้ะ
ก็ใหญ่ก็ออกคือกันครับ นี่ในบ้าน
ผึ้งขาลายจ้ะ
นี่เลยอีกหนึ่งหนึ่ง
จ้า
มันกัดขามันว่าคือลมไป
แม่งกัดขาเพิ่น
ขาลายแล้วก็
ข้าวดงจ้ะ
อืม งามอีกแล้วครับ บ้านนี้ก็
อืม
เหมือนเดิม ผึ้งข้าวดง
อยู่ในสวงเป็นเจ้าป่าอยู่สวงนี่
<laughs>
ข้าวดง อุ้ยปัวไปวิน ปัวกินเพิ่น
อืมนี่อีก
ตัวนี้สองเลย พี่วิน
ใช่แล้วนี่
นี่ใหญ่ๆ อืม
ถึงกลางโพนเลยครับตัวนี้ บ่น้องหนึ่ง
ยังอีกอยู่จ้ามามา
ระวังเหยียบเห็ดเด้อ
จ้า
นางสาวไทยบ่น้องหนึ่งนี่
จ้า
ดอกน้อยแห้งก็จงคือเก่านะน้องหนึ่ง
เนียนจ้ะ
มันสิจงบ่หยังก็จงคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องมานำคนก็ได้ไปแกงไป
อืม
กอบอาหารสู่ครอบครัวเนาะ
จ้า เอาทีก่อนไอ้วิน
น้องหนึ่งเอาถึงโพดมันก็ได้กล่องก็ไปละ
คนเก็บสิไปเก็บทางใหม่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากล้องอย่าเฝ้า
ใช่อีกแล้ว
ลงหนึ่งหันขางจะอุ้ยขามันเปื่อยตัวดอก เอา เห็นบ่กล่องมัน
บาง ผึ่งไก่ไก่
พึ่งขาขนพึ่งเหลือม
ทางพี่บนหนึ่ง
จ้า
บริเวณเดียวกันนี่แหละเนาะ
จ้า
หลายดอกบ่
หลายจ้าหลายดอกจ้ะ
ลักษณะการเกิด
อืมน้องนึงสิจูงเบิ่งดอก มันสิเป็นจะได้ใหญ่บ่
เป็นดอกหนึ่งก็แม่นนี่แหละ
จูงเลย
เห็นบ่ครับ เอาดอกงาม ใส่มาตรฐาน ดอกนี้อาบแดดเลยน้องนึง
อืม ตัวนี้ขาลายจ้ะ พึ่งขาลาย
รสชาติดีคือกันนะน้องนึง
แม่น
ขาลายแล้วก็
ขาวโดง ฮะ
หัวหลุดเลย
หัวหลุด
ไปเรื่อย
อืมจะเป็น อ่าจงซัดตัวนั้น
นี่ครับมองจงเมื่อวานในอุ้มลูกโคกย่างบ่น้องนึง
ย่างอยู่จ้ะ
ใส่ละดอกเห็ด
นี่
อ่า จัดการ
น้องหนึ่งขาซองอยู่ พูนอีกดอกหนึ่ง
อีก โอ้ยดอกนี้บ่เห็นแนวงั้นนี่
ของคือหวยแห้ง
ไหลมาเลย ได้มันบ่น้องหนึ่ง
จ้า
มันเปิดเคลียร์พื้นที่กันเด้อ
อีอีกดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ อืม
หนึ่งเกือบ เกือบนั่งครับประมาณนี้
เป็นฆาตกรอีกแล้ว
นี่
หนึ่งฝ่าก็ไอ้วินบนเนื้อบ้าน เป็นคนคนน้อยจ้ะ นี่จ้ะ
ใส่ตาใหม่มันหนึ่งมัน
จ้ะ
นะครับเต็มพูนไปละตาหนึ่งนะครับ ใส่ตาใหม่
โอ้หลุด
ออกไปอีกและกลุ่มสอง
ผึ่งขาลายจ้ะ
อีก ขาลายแล้วก็
ขาวดง
ขาใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆ หลักๆสิเป็นต้นพอกด้วยนะครับนี่ กกพอกที่เห็ดเพิงเขาดงเห็ดเพิงเขาน้อยมาเกิดครับ ทางนี้เห็ดเพิงอย่างหนึ่งหนึ่ง
ข้าวน้อยจ้ะ
นี่กกพอกน้ำกกกอน้ำแกมกันเนาะสำหรับสวนป่าหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
สำหรับท่านใดอยากปลูกป่าไว้เอาเสือเห็ดไปลงเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าวินกับหนึ่งหนึ่งนี่หาน้ำปลานี่แหละครับพุ่นอีกบ่
นะ จ้ะ อุ้ย ยังอีกจ้ะยังอีก
หนึ่ง
เอ้ย
ทางพื้นที่บนตรงนี้
จ้า ไอ้นอกกระตายอยู่ใช่หรอ ดุงแล้วกะเขาน้อยจ้า
นะครับกบพอกหลัก
อืม
ๆเป็นยังไงน้องหนึ่งมองนี้
งามงาม
นะครับ
อืม สิงามคักแท้
มีว่าน้องหนึ่ง
เอา วินบ่เห็น
ใหญ่สะใจไปเลยมานี่ อย่างนี้ว่าน้องหนึ่ง
แดงข้ามจ้าตัวนี้
แดงขามเลยก็
เพิ่นเขาน้อยจ้า โอ้ยรุดมือไอ้วินข้าไม่
ลดอีกแล้วน้องหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เพิ่นกระดงเหมือน
จ้า
นี่ครับ
นี่อีกจ้า แม่นมีแต่ดอกงามๆหน่อยวินเนาะพนนะ
ดอกดำๆขาขาวๆทองขาวๆนะน้องหนึ่ง
เดี๋ยววิน
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
นี่
ใช่แล้วดอกนี้
นี่
เอานั่น
ดี
โอ้ย ขาใหญ่ใส่งามๆ อ่ะมื้อนี้ก็เงยหน้าขึ้นมาเก็บเห็ดผึ้งข้าวดงแล้วฮอด ทางออกพอดีนะครับสำนักสงฆ์น้องจองของไห้แหละครับ ลาดลงมาแต่ป่าน้องแปลกนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับตอนนี้ ก็จะได้พาออกเมื่อแล้วครับเพราะว่าไปเลาะขากแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะมาเบิ่งผลงานนำน้องหนึ่งกันเลยครับน้องหนึ่งก็ถ่าแล้วเพิ่น ในน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้แห้งหมานแห้งไอ้วินหมานก็หมู่บ้านอีก
นะครับเบิ่งผลงานกันเลยครับ
นี่จ้าหลักๆก็จะเป็นเห็ดผึ่งเขาดุงเลยเนาะจ้าหลักที่สุดเลย
นี่ครับ
ขาลายก็มีเล็กน้อยผึ่งแดงข้ามก็มีแน่ผึ่งเขาหน่อยเนาะ
นี่ครับ ตาหนึ่งครับเก็บล่าสุด
เอ้ มื้อนี้ได้ตากลัวๆเนาะไอ้วินเนาะ
ตัวนี้ก็ แม่นครับหลายกิโลอยู่ได้มื้อนี้เนาะ
จ้า
ประมาณจักกิโลน้องหนึ่งคิดว่า
ประมาณ สามสี่ โลอยู่เนาะ
แม่นครับ
เอาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สุดหมานเลยจ้ะเป็นเห็ดผึ้งเขาดงเนาะจ้ะมีแต่ดอกน้อยๆเลยเนาะจ้ะเนาะตะเปาะแต่แปะอีจ้ะได้กระตาหนึงกับกลัวๆเลยเนาะจ้ะเนาะได้หลายกว่าเมื่อวานจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดไม้ใดเห็ดหยังสิออกใหม่พี่น้องก็สิได้ฮู้จักก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพี่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับในวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับ มื้อนี้ก็ยังคงความหมานและก็มาตรฐานคือเก่านะครับ เห็ดเผิ่งเขาดงนะครับมื้อนี้ส่วนมากครับผมหรือว่าเห็ดเผิ่งหวานเผิ่งอีมุมเผิ่งจิกเพิ่นก็เอิ้นนะครับ ก็คิดว่าสิได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีเวลาว่างก็เข้ามาเบิ่งนะครับตามพิกัดที่บอกนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับในมื้อนี้ก็ได้นะครับ ผมเองก็สิขออำนวยไว้ชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า อา เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันมื้อใหม่ครับผม นะครับบ้านเข้าบ้านกันนะครับ